Don't be frightened.
อย่าหวาดกลัวเลย
Really.
จริง
It's going to be wonderful.
ๆมันจะเป็นสิ่งที่งดงามมาก
Okay?
โอเคไหม
You're not going to fail your husband.
จะไม่ล้มเหลวที่จะดูแลสามีหรอก
Okay? You'll be perfect.
จะสมบูรณ์แบบ
You are very faithful.
เพราะว่าเธอสัตย์ซื่อมาก
And you're a very hard-working girl.
และทำงานหนักมาก ขยัน
You'll be very happy.
เธอจะมีความสุขมาก
Way too successful.
แล้วก็มีประสบความสำเร็จมากๆ
<laughs> And all of your past
และทุกสิ่งในอดีตนั้นของเธอ
will wash away.
จะหายไปหมดเลย
All of those bad things that people said to you,
สิ่งที่ไม่ดีที่เคยพูดถึงเธอนั้น
Jesus has wiped them off the board.
พระเยซูก็ลบล้างออกไปให้หมดแล้ว
All wiped, all away.
ไม่มีแล้ว
Okay.
หายไปหมดแล้ว หายใจเข้าลึก
Thank you, Jesus.
ๆขอบคุณพระเยซู
What most people don't know, that in your heart there is a song.
หลายคนสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้คือคุณมีบทเพลงในใจ
A beautiful song.
เป็นเพลงที่สวยงาม
Now, I don't know whether you can sing.
ไม่รู้ว่าคุณสามารถร้องเพลงได้ไหม
Maybe you've got a voice like an exhaust pipe. I don't know.
<laughs> อาจจะร้องเพลงตกคีย์
But you have a beautiful song in your heart.
แต่เพลงนั้นเป็นเพลงที่งดงามมาก
And that song
เพลงนั้น
really is beautiful to the Lord.
พระเจ้าเห็นว่ามันเป็นงดงามมาก
And you should sing it.
และคุณควรร้องเพลงนั้นออกมา
On your own if you have to.
อาจจะเป็นตอนที่อยู่คนเดียวก็ได้
In the shower or something like that.
ตอนที่อาบน้ำอยู่เลย
Always sounds better in the shower, right?
ที่ไหนก็ได้ ทุกอย่างก็ฟังดูดีขึ้นเนาะ
Because it's a song of deliverance.
เพราะว่ามันเป็นเพลงแห่งการปลดปล่อย
Song that sets your heart free.
เป็นการที่หัวใจเธอได้รับการปลดปล่อย
It's a song that takes you into the presence of God.
และนำเธอเข้าสู่การทรงสถิตของพระเจ้า
Okay?
โอเค
Number two,
ข้อที่2
you are very intelligent.
คุณฉลาดมาก
Yes.
I'm not wrong.
ผมไม่ได้ผิด
Okay?
ไม่พูดผิด
Because I know somebody who knows everything
เพราะว่าผมรู้จักคนหนึ่งที่รู้จักทุกอย่างเกี่ยวกับทุกคน
about everybody. And he knows that you're intelligent.
และพระองค์รู้ว่าคุณฉลาด
But you're just not confident.
แต่คุณแค่ขาดความมั่นใจ
But he's going to build your confidence.
แต่พระองค์จะทรงสร้างความมั่นใจขึ้น
And you're going to surprise everybody.
และคุณก็จะทำให้คนอื่นทุกคนเนี่ยได้ทึ่งเลย
Amen?
เอเมน
Yes, you will. Not because of anything other than your love for Jesus and your love for that bloke over there.
ไม่ใช่เพียงแต่เพราะความรักที่เธอมีสำหรับพระเยซูและคู่หมั้น
<laughs> Okay? Hallelujah. So you better get that dress ready.
เพราะฉะนั้นให้เตรียมชุดแต่งงานให้พร้อม
<laughs> Amen. Father, we just thank you for the promise of life.
พระบิดาขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระสัญญาเหนือชีวิตของเธอ
We pray for a complete healing of her history.
ขออธิษฐานที่อดีตของเธอจะได้รับการรักษาเยียวยาทั้งหมด
Help her not to be too bossy.
ช่วยเธอที่จะไม่เป็นเจ้าจี้เจ้าการ
But just to enjoy your love and your presence in her life.
แต่ ให้เขาได้ผ่อนคลายแล้วก็ได้มีความสุขกับความรักที่มาจากพระองค์
And awaken, Lord, that intellect with courage.
แล้วก็ให้ปลุกจิตวิญญาณของเธอให้ลุกขึ้นและด้วยความกล้าหาญด้วย
Let her be brave as she enters the future.
ให้เขาได้เผชิญอนาคตของเธอด้วยความกล้าหาญที่มาจากพระองค์
Hallelujah.
ฮาเลลูยา
Amen.
เอเมน
Okay, your job is to be happy.
งานของเธอคือมีความสุขมากๆ
<laughs> Amen. <laughs> Good girl. God bless. Thank you, Jesus. Okay.